สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับ ของ Baofeng A58S นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Baofeng A58S ตัวนี้รองรับ 2 ย่านความถี่นะครับ ย่านดำย่านแดง และก็ย่าน 400 นะครับ 3 ย่านความถี่นะครับ อ่ะทีนี้ ผมจะมา แนะนำก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับมันยังฟังช่องเดียวอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวกด 147550 นะครับอ่ะ1
1
4 7
4 7
5 5 0 นะครับ
5 5 0.
อ่ะปึ๊บ อ่ะอันนี้ก็ cursor อยู่ตรงไหนก็คือรับช่องนั้นอ่ะผมช่องล่าง 245975 นะครับ
2
2 4 5
4 5 9
9 7
7 5.
5อ่ะอันนี้ผมจะ วอช่องล่างนะครับ อันนี้เมื่อกี้ช่องบนนะครับ เข้าทีนี้ผมจะวอช่องล่างนะครับปึ๊บ กดเข้ามา เห็นไหมครับ ไม่ได้เห็นไหมครับ คืออันนี้เรายังไม่ได้เซตนะครับ นอกจากว่าเราเอา cursor ลงมาลงข้างล่าง แบบนี้นะครับ ถึงจะรับได้เห็นไหมครับ ก็คือฟังช่องเดียวก็คือหมายความว่า cursor อยู่ที่ไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับ cursor อยู่ข้างบนก็คือฟังข้างบนนะครับทีนี้เราจะมาฟัง 2 ช่องพร้อมกันโดยที่เราไม่ต้องขยับ AB นะครับ วิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับ กดเมนูไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับปึ๊บ
Menu.
กดลูกศรขึ้นไปเมนูที่ 7 นะครับ เมนูที่ 7 เมนูที่ 7เมนูนี้เลยนะครับ TDR นะครับ มัน off อยู่เห็นไหมครับ ก็กดเมนูครับปึ๊บ
Dual standby.
กดลูกศรขึ้นให้เป็น on นะครับ เราจะเปิด Standby 2 ช่องนะครับ กดเมนูยืนยันครับปึ๊บ
Confirm.
เสร็จแล้วก็กด exit ออกมาทีนี้เรามาลองใหม่นะครับ ตัวบนนะครับสังเกตนะครับ ถ้า Standby 2 ช่องนะครับ สังเกตมันจะเป็นตัว S นะครับ นี่เห็นไหมครับข้างบน ถ้ามีตัว S ก็คือหมายความว่า Standby 2 ช่องนะครับ อันนี้ช่องแรกนี้นะครับ ช่องแรกเดี๋ยวนะครับช่องแรก ช่องแรกตัวนี้กดเข้ามามันก็จะได้เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ช่องแรก เห็นไหมครับ ทีนี้ เราจะวอช่องที่2นะครับ อันนี้กด AB ลงมานะครับนี่ครับ โดยที่เราไม่ต้องขยับ AB นะครับ อันนี้เรากดได้เลยนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ บนมาก็ได้ล่างมาก็ได้นะครับ ก็คือรับได้หมดคือ Standby 2 ช่องนั่นเองนะครับ ปิดการ Standby 2 ช่องก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนู
Menu.
มาเมนูเดิมนะครับ เมนูที่ 7 นะครับ เสร็จแล้วกดเมนูนะครับ
Dual standby.
แล้วกดลูกศรขึ้นให้เป็น off นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
นี่ก็คือหมายความว่า ปิดช่องเดียวนะครับเหลือฟังช่องเดียวบางท่านก็รำคาญนะครับ ถ้า cursor อยู่ตรงไหน ช่องล่างก็คือฟังช่องล่างช่องบนมาก็ไม่ได้นะครับวิธีฟัง standby ช่องเดียวมันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ